อุ๊ยตายแล้วเห็นไหมล่ะ
แต่พี่หนุ่มไม่มีซุป
แต่ไม่มีซบ
ไม่มีไม่มีไม่มี นี่ อุ๊ยตายแล้วเห็นไหมล่ะ อากาศน่าจะดีนะเนี่ย เนี่ยดูทรงแล้วเนี่ยนะฮะคือมีการซบไหล่กันนะครับคือนนกุลบอกว่าความรักเข้าสู่ปีที่3แล้ว happy มากๆทริปนี้เป็นทริปครอบครัวครั้งแรกของแอฟกับปีใหม่บรรยากาศอบอุ่นทั้งถ่ายรูปชิลๆแล้วก็เล่นบอร์ดเกมด้วยกัน เรื่องอนาคตนนกุลก็ย้ำนะครับบอกว่าอยากสร้างครอบครัวกับพี่แอฟนะฮะตั้งเป้าคบกัน3ปีเพื่อพิสูจน์ใจปีหน้าเนี่ยครบกำหนดแล้วยอมรับนะครับว่าตอนนี้เนี่ยพร้อมมากพรุ่งนี้เนี่ยก็ยังไหวเลยส่วนเรื่องลูกเคยอยากมี3คนแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามีคนเดียวก็พอเพราะปีใหม่ก็มีอยู่แล้วมีปีใหม่อยู่แล้วแล้วก็จะดูแลเหมือนคนสำคัญตลอดไปด้านดราม่าอายุห่างกันเจ้าตัวก็ชิวๆนะฮะบอกว่า ก็คือจริงๆแล้วเอาเป็นว่าแค่ทั้งสองคนพอโอเคกันก็พอแล้วไม่จำเป็นต้องไปคิดอะไรเยอะ
โอ้3คนเลยเหรอคะ ตอนแรกตั้ง
มีลูก3คนนี่นะ
เบรกไหม
แต่น้องแอฟก็สวยนะเห็นไหมล่ะ
แอฟเขาดูเด็กด้วยตลอดกาล
แอฟก็สวยไหมล่ะเนี่ยนะเห็นไหมล่ะ คุณมีไปไหมล่ะนานเนินมีไหม
ไม่มีฮะ
ฮะ
จะได้หาคนซบ
มีซบใคร
ฮะ
ไม่รู้จะซบ